นะครับวัตถุดิบวันนี้นะครับได้รังสรรค์เมนูนะครับเรียกว่าคั่วเป็ดกัญ ติดตามชมเลยครับตัวเดียวตอนนี้ก็ได้ ซับกันก่อนนะครับซับเป็ดก่อน โลกี่บาทโลปีด้วยไหมครับ
โลไป13 บาทครับ
83 บาทนะครับ มีเป็ดแจกแกงนะครับเกี่ยวเป็ดซื้อมา เป็ดรถไม่ก็ยังตอนนี้ช่วงนี้โควิดนะครับ เล่นเป็ดแจกแกงไปก่อน ไหนว่าก็ได้ขอควายนะครับลึงๆกันตอนนี้ ตั้งตาเรียบร้อยนะครับก็ได้ใส่เป็ดลงไปนะครับ ควันก็มันเผาไหลตอนนี้ แล้วก็รวนเป็ดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องใช้ได้ไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องใช้ก่อนนะครับน้ำมันมันออกมาเองตัวเดียว อันนี้ก็ไล่เครื่องกับเกยนะครับให้เข้ากันนะครับ ยี่ไอ้นี่อัน ตามไม่เนียนก็เป็นก้อนลาวตัวเดียว
ตัวนี้คั่วเป็ด
รวนเป็ดไปสักพักนะครับ น้ำเป็ดก็ออกมาเองนะครับเราไม่ต้องใช้น้ำใช้ได้ลงไปนะครับ ปัดไปสักพักนะครับเจ็บว่าโดนนาทีไม่ไหวแล้วจังหวะ อารมณ์กัน นี่ก็ตักน้ำมันนะครับที่รวนเป็ดไว้ตักเหยียกไว้ก่อน เอาไว้ทำเพื่อลูกปีน้ำมันนั้น
เอาไว้เติมครับแต่ว่าที่ไม่ช่วยก็ได้เติมมันไว้
ถูต่างกันแล้วจังหวะไอ้ยะ เป็ดไม่ไหม ต่อไปก็ใช้เครื่องแกงนะครับกับเกยที่ยี่ไปเดียว อ้อมจังลูกปี
เคยอ้อมมาว่าเป็ดอ้อมครับ
เครื่องอ้อมเครื่องอ้อม เกยกับอ้อม
อ๋อไม่ต้องนะ
ขึ้นมุกอากาศเดียว ทำได้เองนะครับก็
เบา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 
ใช้น้ำนะครับตี ล้างหม้อหลายเครื่องเล็กเดียวถ้าแต่เด็กเขาก็
โอเคได้ครับพี่บัง
ไล่น้ำลงในกกเบือครับอันนี้เรา ไล่ในหม้อเลยครับ อันนี้ก็ปรุงรสนะครับโดยรสดีนะคิดจังหวะ เกลือไม่ต้องได้แล้วครับพอดีเกยเค็มอยู่ใจได้อันนี้ ปรุงรสได้เรียบร้อยแล้วกันนะครับใช้ใบลานะครับไอ้บอมอม ควันเบ้าไรลูกพี่ อันนี้ก็พร้อมรับประทานนะครับเมนูคั่วเป็ดกัญนะครับป้อนเตโมก่อนจังหวะ
พี่ชอบไหมครับ